You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what.
ตอนนี้นะครับบรรยากาศนะครับ หน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ระหว่างรอ ว่าที่นายกของเรานะครับผม
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ ขออนุญาต เราจะ
โอเค ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วก็
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเริ่ม
พิธา ลิ้มเจริญรัตน์เลยครับ ว่าที่นายกคนที่ 30 ของประเทศไทยของเรา วันนี้ครับ มาแล้ว จังหวัดลำพูนจะเป็นพื้นที่นำร่องครับ
ว่าครั้งหน้าลำพูนเขต 2 จะต้อง
มาลำพูน ไม่ลำบากแน่นอน พรรคก้าวไกล มาเป็นอันดับหนึ่งครับพี่น้อง มันเลยไม่ต้องรู้สึกลำพัง เมื่อมาลำพูนทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอน แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าครั้งที่แล้ว มาเล่นสงกรานต์ด้วยกัน ไปสรงน้ำพระรอด โชคดีว่ากินมะไข่ต้มมากกว่าหนึ่งฟอง เลยยังจำได้หมองยังดีอยู่ ปรบมือได้ไปแล้วเขาสนับสนุนพรรคก้าวไกลเขาสนับสนุนพิธาเป็นนายกเมื่อพรรคก้าวไกลร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยและอีก6พรรคที่เหลือที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยพี่น้องชาวลำพูนผู้รักประชา และนี่คือ3อย่างที่ผมที่พี่ตาที่กำนันต้อมทุกคนอยู่นอกระบบเข้าประกันสังคมไม่ได้ค่าแรงน้อยเกินไป ขอให้พวกผมพรรคก้าวไกลทั้ง3คนทำหน้าที่ให้พี่น้องแรงงานชาวลำพูนไม่ลำบากอีกต่อไป สำหรับลูกเล็กเราได้ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้ก่อนเลือกตั้ง ขอให้เบี้ยเด็กเล็กอายุ0 ถึง 6 ขวบ 1,200 บาทเกษตรกร เกษตรกร เอาทั้งหลาย
ตอนนี้คุณพิมพิพานะคะกำลังจะเดินลงไปด้านล่างนะคะ ขอทุกท่านเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ